現在、デング熱感染は世界中で大規模な感染となっておりますが、このタイでも非常に感染者が増えております。特にこのメーホンソン県はタイ全県の中でも最も感染者数の率が高い県となっております。
ถ้าเราพูดถึงภาพรวมในระดับเขตสุขภาพที่หนึ่งก่อนเลยนะคะแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนเนี่ยแม่ฮ่องสอนเนี่ยมักจะเป็นจังหวัด top three ในทุกๆปีอยู่แล้วค่ะบ่อยๆครั้งที่เราจะเป็นจังหวัดที่มีอัตราการป่วยด้วยไข้เลือดออกเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทย
สำหรับสถานการณ์ไข้เลือดออกปีนี้ของของพื้นที่อำเภอสบเมยก็ยังถือว่าเจอเคส เยอะอยู่พอสมควรนะครับ จากตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราเจอผู้ป่วยประมาณ แปดสิบ คน นะครับ แปดสิบ คน ซึ่งคิดเป็นอัตราป่วยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อแสนประชากร
เอาจริงๆแล้วปีที่แล้วครับถือว่าเป็นปีที่มีการระบาดสูงสุดมากคืออำเภอขุนยวมเนี่ยเป็นลำดับหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับแล้วก็มีความรุนแรงมากๆครับก็คือว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับเมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะถึงอ่าสองคนนะครับผมเนาะ
ต่อแพเองนะครับ ตอนนี้รพสตต่อแพรับผิดชอบอยู่สี่หมู่บ้านเนาะ ในสี่หมู่บ้านเนี่ยที่ค่อนข้างจะเป็นระดับต้นๆก็คือ หมู่หมู่บ้านต่อแพนี่แหละครับ ประมาณ อยู่ที่ประมาณหกรายนะครับ
ค่ะ ก็คือเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าด้วยความที่เป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่แล้วก็อ่า คือเรายัง หยุดการแพร่ระบาดไม่ได้ค่ะ ก็เลยยังมีการเกิดเคสต่อเนื่องอยู่ค่ะ
ทางโรงเรียนขุนยวมวิทยาประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดในเรื่องของโรคไข้เลือดออกนะครับ เรามีจำนวนนักเรียนที่ติดเชื้อไข้เลือดออก ถือว่ามากที่สุดนะครับในอำเภอขุนยวมนะครับในปีการศึกษาที่ผ่านมา
残念ながらなかなかいちねんにねんではデング熱感染を撲滅するということはできません。何年もかけながら啓蒙をしながら根強くデング熱活動、感染予防活動をする必要がありますので、我々はさんねんかけて今この地でデング熱感染予防を続けております。
ต้องบอกว่าเราโชคดีมากๆที่เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกเลือกนะคะจากทางบริษัทเพื่อให้เราได้รับการสนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์ในการที่จะใช้ในการป้องกันแล้วก็ควบคุมเรื่องของการ ถูกยุงกัดนะคะซึ่งจริงๆแล้วคงไม่ใช่แค่ไข้เลือดออกนะคะซึ่งมันก็อาจจะรวมไปถึงเรื่องของไข้มาลาเรียซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่ระบาดในพื้นที่
ว่าประมาทไม่ได้เลยครับกระบวนการของการควบคุมป้องกันไข้เลือดออกเนี่ยเราต้อง active ตลอดเวลาคือจะต้องแบบออกควบคุมนะครับอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็เนี่ยครับต้องป้องกันตัวเองโดยการ ใช้ยาป้องกันทายาครับผม
今回の活動もさんねんめとなりますが、今回はクンユアン学校、クンユアン病院を訪問し、皆さんにデング熱感染予防の啓蒙を行うと同時に、蚊取り線香、虫除け剤のサンプリングを行わせていただきました。
ครับทางนะครับผลิตภัณฑ์อาร์ตครับนะครับจากบริษัท Earth Thailand นะครับได้มาจัดกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์แล้วก็จะสร้างความตระหนักนะครับให้กับนักเรียนโรงเรียนขุนยวมวิทยานะครับเกี่ยวกับการรณรงค์เพื่อป้องกันปัญหาเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไข้เลือดออกครั้งนี้ครับ
เราได้ อุปกรณ์ในการป้องกันยุงมาจากบริษัทแล้วก็จะกระจายไปสู่ชุมชนในพื้นที่ที่ระบาดครับแล้วก็ อีกทางหนึ่งก็เป็นในการ ลดค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลนะครับที่ต้องซื้ออุปกรณ์นี้มาแจกกับคนไข้กับชาวบ้านครับ
ครับแล้วก็ผมคิดว่าการได้มาเพิ่มมันก็เพิ่มการเข้าถึงของประชาชนต่อต่อการป้องกันได้ด้วยสามารถลดคนป่วยได้ได้ด้วยแน่นอนครับ
รพสตต่อแพนะครับก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทนะครับพร้อมทั้งทีมงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็สนับสนุนให้กับ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคไข้เลือดออกต่อไปครับผม
อ่าหลักๆนะคะก็คืออยากให้โรคไม่มีการกระจายออกไปแล้วนะคะเพราะว่าอีกอย่างก็คือปีนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างรุนแรงถ้าสมมติว่าได้อาร์ตเข้ามาช่วยแล้วก็คิดว่าโรคน่าจะหยุดก็ถือว่าเป็นประโยชน์แก่ชุมชนมากๆเลยค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางผลิตภัณฑ์ทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะจากบริษัทเอิร์ธนะคะที่นำผลิตภัณฑ์อาร์ตเนี่ยในการมา แจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่ลาน้อยในการที่จะควบคุมป้องกันโรคในตนเองแล้วก็ครัวเรือนค่ะต้องขอบคุณมากๆค่ะ
我々はアースタイランドの製品群とアースタイランドのこのイーシーピー活動をもちまして、デング熱感染のない平和で安心で豊かな生活を続けていただきたいと考えております。ありがとうございました。